I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้เฮ้ย นี่เพลงใหม่ล่าสุดของเฮียเหรอ คืออันนี้ขออภัยด้วยฉันไม่ได้ดูข่าวอะไรเลย
อืม
ทำงานยาวๆเลยชื่อเพลงว่า
ปลอมมากปลอมมาก
ไม่รู้จริงไง
ปลอมมาก
เอาชื่อเพลงว่าอะไร
ไม่ไม่
ชื่อเพลงว่า เออ คนรู้จริงไงยังไง คนรู้จริงเป็นยังไง อันนี้จริง
Breaking Breaking Heart Station Breaking Heart Station
อันนี้จริงมาก อันนี้จริงมาก อะไร
สถานีอกหัก
Breaking Heart Station สถานีอกหัก
มา
Producer by อุ้ย The Toys
ใช่แล้ว
โอ้
นี่คือความน่ารักของแฟนๆคือส่งมาให้เราว่า
เห็นไหม
มา
เห็นไหมเขาก็รู้จักแฟนๆจ้าเขาไม่ไปดูเพราะตัวเอง
มา
เออ
โอเคไปฟังกันเลยครับกับเพลงที่ชื่อว่า
สถานีอกหัก
กับ
Breaking Heart Station
กับ
หกสิบสี่ Million Channel
กับใครเรา
เฮียสิ
เออโอเคไปฟังกันจ้า
จ้า เอ๊ะจะช้าหรือจะเร็วทายสิ
ช้าแน่นอน
ก็ว่าเพลงเร็ว
ช้า
เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันสักครู่มาไม่แน่นะ เออ มาอย่างเงี้ยมันมาเออมีเต้น
ไม่ช้าไม่มีแล้ว
หุย
เก้า
สไป คุณไม่เจอนานมาก น่ารัก
ฉันเดินทางมาตั้งไกลเพื่อให้ถึงหัวใจของเธอ
ไวมาก โอ้โห
อื ม
แต่เมื่อมาถึงสถานีที่พบเจอแต่ความผิดหวังแต่รักไปแล้วให้ทำยังไงจะให้กลับก็คงไม่ทัน
อืม
และหัวใจก็คงไม่ฟัง
เฮียหล่อเนาะเลือดขาวโอโมมาก
หยุดรักเธอสักทีพอได้แล้ว
เสียที
รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่ได้รักเธอไม่รักฉันหยุดไม่ไหวหัวใจยังจะรักแค่เธอคนนี้แม้เป็นสถานีที่เธอไม่ได้รักกัน
อื ม
สถานีสุดท้ายคือ Breaking Heart Station เป็นได้แค่ที่พักอย่าหวังได้เป็นเราที่รักยินดีที่จะเจ็บยินดีที่จะปวดแค่อยากจะขอได้ยืนข้างเธอถึงแม้มันจะทรมาน I know you're heartless ใครๆก็พูดว่าอย่างนั้น
เพลงดีอยู่นะ
You make me crazy เพื่อนๆก็เตือนแต่เลือกจะไม่ฟังสุดท้ายก็รักเองก็ต้องมาเจ็บเอง
แต่ว่าเฮียดี ทุกตอน
How to stop the love we love you
อ๋อ เป็นช่วงที่มีปัญหารักกันด้วย
หยุดรักเธอ
สักที
พอได้แล้ว
เสียที
รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่ได้รักเธอไม่รักฉัน
โอ้ย สวยเนาะ
อ๋อ
ไม่ไหว หัวใจ ยังจะรักแค่เธอคนนี้ แม้เป็นสถานีที่เธอไม่ได้
แล้วแบบยังหน้าเด็กอยู่เลยอ่ะ
รัก
ก็เขาก็เด็กมึง
หมายถึงน้องก้าวอ่ะ
เออ
อืม เธอสมัยฮอร์โมนคือดังมาก ลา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 เนี่ยก็เต้นได้อยู่
โอ้โห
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 ภาพสวยนะอาร์ตดี เท่อะ คือเฉยๆก็หล่ออ่ะ โอ้
อื้อหือ
หยุดรักเธอ
เหมือนโดนคุมเกณฑ์อ่ะ
เสียที รู้จึงรู้ว่าเธอไม่ได้รักเธอไม่รัก หยุดไม่ได้
สักที
How to stop the love we love you love we love you แม้เป็นสถานีที่เธอไม่ได้รักกัน
อืม อาจจะเคยรักกันมาก่อนเนาะ
อื
หรือไม่ก็อาจจะรักเขาแค่ข้างเดียวไม่
ม เคยเคยรักกันแหละ
อืม
แล้วก็มาอกหักที่สถานีนี้ไงเขาก็เลยชื่อว่า
สถานีอกหัก
ใช่แล้ว หรือเปล่าน่าจะเป็นแบบนั้น
มีอะไรต่อไหม
โอ้โห หันหลังรอมึง
แค่เงาแค่เงาเลย
<laughs> เอาดิเอากับเขาดิมึงเอากับเขาดิ คืออะไร ยังไงโอ้
โอ
้
เขาตั้งใจแบบนี้จ้า
โอ้ยเท่มากดูมันดิมิวสิก
เออดูดีมิวสิ ก
โอ้
ไม่เคยฟังเพลงเดี่ยวของเฮียเลยถ้าไม่นับในซีรีส์นะ
อืม
เฮ้ยแล้วแล้วเขาเลือกใช้เนื้อเสียงหมายถึงว่าแล้วกับเนื้อเพลงอ่ะกับจังหวะ เข้ากับเฮียนะเข้ากับเฮียนะอ่ะทีนี้ถามพี่วอบ้างภาพภาพรวมภาพรวม
อืมอืมอืมก็เป็นเพลงเฮียนะ ภาพรวม
ทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วี เป็นไงบ้าง
เอ็ม วี สวยมุมภาพสวยมีเซอร์ไพรส์เรื่องของแบบว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะมีเล่นเล่นเรื่องรถไฟรถไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นภาพ มุมกล้องที่สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็
อืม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 
ชอบสุดคือตอนจบเลยอ่ะ ที่ที่เฮียหันหลังแล้วก็เป็น เอ่อข้อความอะไรอย่างเงี้ยเป็นเครดิตดื้อๆอะไรเงี้ยเท่ ดีชอบ
อืมอืมอืม ส่วน เอ็ม วี อ่ะชมว่าที่ทำให้มีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมคือมีน้องสไปร์ในตำนานหรือว่าน้องก้าวนั่นเองน้องก้าวนี่คือ สวยตลอดเนาะแล้วก็ยิ่งนานมายิ่งดูเด็กขึ้นด้วยแล้วก็พอมาอยู่กับเฮียเคมีเข้ากันคือคือเขาเป็นนักแสดงเนาะ
อืมอืม จริงๆก้าวก้าวโค้ดเคมีเข้ากับทุกคนอ่ะ
เขาเก่ง
เออก้าวคือเคมีทุกคนจริง
เขา อืม อ่ะ แล้วที่สำคัญคือเพลงอ่ะก็ติดหู เอ็ม วี ก็ภาพสวยแล้วมีอาร์ตด้วยลงตัวมากอันนี้ชื่นชมทั้งทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับแล้วก็ตัวนักแสดงแล้วก็นักร้องด้วยนะครับ
อืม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 
เอ่อเพลงมั่งเฉพาะเพลงเจาะเฉพาะเพลง
เฉพาะเพลงใช่ไหมเป็นเพลงที่เออ
อืม
มันจะเหมือนแบบว่าอกหักเนาะ คือสถานีเนี้ยมันเป็นสถานีที่เขาแบบว่าสุดท้ายที่เขาไม่ได้รักกันอ่ะ
อืมอืม
เออมันก็เลยแบบ พูดได้ว่า ทุกๆครั้งที่มาอยู่ตรงเนี้ย ก็จะทำให้คิดถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมหยุดหยุดคิดถึงเธอไม่ได้อะไรประมาณนั้น
อืมอืม อืมอืมอืม
มูดประมาณนั้นนะไม่ได้แต่ก็ต้องยอมรับว่า
ดูแต่เฮีย
ไม่ได้รักแล้วไม่ได้รักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราว่าดูแต่เฮีย
ขอโทษนะ
เออคนคนแชมป์จะว่าเพลงอ่ะมัน
<laughs> เอาสิมึงอ่ะ
ใช่ใช่
เอา ดูมึงก็ดู
ดูเฮียแต่ว่าฉันฟังเพลงไปด้วยฉันฟังเพลงไปด้วยฉันจะว่าเพลงอ่ะ
เออ
มันใช้ได้กับคน สองแบบนะแบบแรกคือรักกันแล้วเลิกรักกัน
อืม
โดยที่ฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่รักแล้วอันนี้แบบแรกนะกับแบบที่สองคือรักเขาข้างเดียว
อืม
ก็ได้นะเหมือนว่ามันใช้ได้สองโอกาสเลยถ้าแบบถ้าไม่เอาเรื่องใน เอ็ม วี มาเกี่ยวข้องอ่ะเอาแค่เอาแค่เพลงเดียว ซึ่งก็หยุดรักเธอเสียทีไงเพื่อนก็เตือนแล้วก็ไม่ฟังไงเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายก็เลยต้องอยู่สถานีอกหัก
อืมเพราะสถานีนั้นทำให้เขาทั้งสองคนเลิกรักกัน
อืมอืมอืม ก็ได้แล้วก็แล้วแต่
แล้วก็แล้วก็เฮียก็มานั่งรออะไรอย่างเงี้ย
เรายายหนูของเรา
แล้วแล้วก็เปลี่ยนสถานีค่ะเพราะว่าก้าวไม่มาแล้ว
เออก็อาจจะเป็นเธอ
แล้วมันจริงๆถ้าเซอร์ไพรส์เปิดมา แบบซีนสุดท้ายแล้วก็มีเงาเงาก็ได้นะ
มีเงาออกมา เออแล้วก็กลายเป็นเพลงเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ <laughs> โอ๊ย
เออ
เออเอาจริงๆมันทำให้อ่าถ้าพูดถึงเพลงก็คือจบแล้วแหละก็คือเพลงก็ติดหูเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง
อืม
ก็ได้หรือคนที่มีอารมณ์ในตอนนั้นอยู่ก็จะยิ่งอินเนาะเออแต่ถ้าพูดแค่เราสองคนเนี่ยพูดรู้กันแต่เรารู้กันแค่เราที่กำลังดูตอนนี้มันทำให้เราหายคิดถึงเนาะเราคิดถึงข้าวฟ้ามาก
ใช่ ใช่ใช่คิดถึงคิดถึง
อืม
คิดถึงจริงๆนะแต่แบบว่าโอเคเราก็จะทยอยอะไรอย่างเงี้ยสต็อกต่างๆใดๆที่ทุกคนแบบแนะนำมาเราจะพยายามให้เต็มที่
ไปไปไป ไปดูตามที่แนะนำ
เออ
อ่าไปดูตามที่แนะนำ ในวันที่วันที่เราสองคนว่างตรงกันนะเพราะว่า
อืมไม่ว่างจริงไม่ว่างจริงอันนี้ต้อง
แต่การไม่ว่างก็เป็นข้อดีนะทุกคนถ้าไม่ว่างเสร็จเรามีงานเรามี
ใช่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 
เรามีคุณค่าในการทำงาน ใช่ไหม
อ่ะจริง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 
แต่แต่ว่าการที่เราแบ่งเวลามาเนี่ยมันคือคุณค่าอีกแบบหนึ่งคือเติมพลังใจให้เราด้วยเออเออ
เอออะไรเงี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นความแบบว่าเมื่อไหร่มึงจะมาสักทีวะเมื่อไหร่จะตรงกันสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต้องเตรียมใดๆอะไรเงี้ยเวลาก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม
นิดนึงนิดนึงก็กราบขออภัยทุกๆคนด้วยที่แบบ พร่องไปหน่อยแต่ว่ายังไงก็ต้อง react ไปเรื่อยๆคิดถึงก็มา
อืมอืม
แนะนำกันเข้ามาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเชียงลงเชียงรายไม่ได้ลืมค่ะไม่ได้ลืมจริงๆบอกเลย
เฮ้ยแต่ว่า ต้องขอบคุณแฟนคลับของซีนุนิวนะครับคือเอ่อด้อมซนๆแล้วก็รวมถึงทุกคนด้วยที่เข้ามาดูอ่ะการที่เราไปดูตามคำแนะนำเนาะมันทำให้เราสองคนใจฟูจริงนะเพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะมากแล้วก็ภาระชีวิตก็มีเนาะแต่พอเราดูที่เขาไปทะเลอ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน อืม ใช่ใช่ใช่
ขนาดฟุตเขามีแค่นั้นเนาะ
อืม
โอ้แต่ดูแล้วดูแล้วมันเพลิน
เชียงรายไปแน่นอนบอกเลย
หมายถึงจะไปจริงไร ไปทำไม ไปดู
ดู react แบบจะไป react
ตามรอยไปด้วยตามรอยไปด้วย
vlog น้องไป react vlog น้องแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ก็ทยอยทยอยกันลงอะไรเงี้ยก็
เออเออ เออ เออเออเออ
อ่ะเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องหกสิบสี่ Million Channel จ้า
หกสี่มันเลย channel นะครับอยู่กันยาวๆเป็นครอบครัวไปด้วยกันครับแล้วก็ให้อยู่กันเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเนาะแนะนำกัน
เออ แต่ก็ในช่องก็จะมีหลากหลายเรื่อยๆมาไปเปื่อยอะไรอย่างนี้ก็มาดูกันได้ซีรีส์ก็มี เอ็ม วี ก็มา แล้วก็
อืม
vlog ใดๆเพลงอะไรที่มันชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเออมาหมด
เปิดใจแล้วก็แนะนำมาได้ไหมเนาะเปิดใจแล้วก็แนะนำมาได้ว่าเราก็อยากทำให้ได้หลายหลากหลายรูปแบบแหละแต่ว่าวันนี้เราสองคนต้องไป
อืมอืมอืม
นอนก่อน <laughs> นอนฟังเพลงกับเพลงที่มีชื่อว่าสถานีอกหักหรือว่า Broken Heart Station
เออ
ฉันเดินทางมาตั้งไกลเพื่อให้ถึงหัวใจของเธอ แต่เมื่อมาถึงสถานีที่พบเจอแต่ความผิดหวัง แต่รักไปแล้วให้ทำยังไงจะให้กลับก็คงไม่ทัน และหัวใจก็คงไม่ฟังอยู่ดี